สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เราก็มาพบกับนัทตี้เหมือนเดิมนะนัทตี้ก็จะมาให้เลขรัฐบาลไทยชุดเดิม เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนงวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ หายไปนานเลยช่วงนี้นัทก็จะทำแต่เลขชุดสรุปบนนะงวดนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าเด่นบนนัทตี้ให้อะไรทุกคน แต่ว่างวดที่แล้ว นี่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อน งวดที่แล้วนะเด่นบนไปที่ 6 7 8 นะ เข้าไปที่ 7 นะทุกคนแต่ว่าจับไม่เข้านะคะ ตัวจับที่นะจับให้ 3 ตัวเกือบแตกทุกคน 197 นะคะ แต่ดันออก 907 ล่าง 99 นะ ไม่เป็นไรนะทุกคนงวดนี้เอาใหม่นะคะ ยึดเลขเด่นนัดไว้นะ เด่นงวดนี้ที่ได้ก็จะมีตัวแรกเลยนะทุกคนก็จะเป็น 8 9 แต่งวดนี้นะชอบ 0 มากนะทุกคน0รอง8แล้วกัน แต่งวดนี้เด่นชอบ0มาก เดี๋ยวนัตตี้จะจับในตารางให้ก่อนเลยแล้วกันนะ ส่วนเลขจับคู่เดี๋ยวนัดให้นะคะ เลขตารางนี้ก็ เผื่อบางคนจะเอาไปวินนะคะ ตัวแรกเลย 0 1 นะ 8 9 5 แล้วก็เดี๋ยวนะ งวดนี้นะคะ ไม่รู้ว่า4จะมาไหมนะทุกคน4 กับ 7 แล้วกัน อันนี้เลขวินตาราง ส่วนเลขจับคู่เดี๋ยวนัตตี้แป๊บหนึ่งนะ จับคู่ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย ก็เผื่อใครชอบก็ตามนะคะ ใครดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวนัตตี้จะมาจับคู่เด่นบนนะคะ นัตตี้ทำไว้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวแรก ก็จะมี40 50 30 นะทุกคน แล้วก็81 81 นะ 38 ก็ 85 นะคะ อีกตัวก็จะเป็นถ้า8ไม่มากลัวมันไป9นะทุกคนก็จะให้91กันไว้ แล้วก็ให้ระวัง71เพราะงวดที่แล้วออก07นะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวระวังนะ71ส่วนเลข3ตัวเดี๋ยวนัตตี้ให้ไว้เลยแล้วกันเนาะ เลข3ตัวก็จะมี8 85ใช่ไหม ก็จะเป็น238แล้วอะไรอีกนะ240 981ตัวสุดท้ายก็จะเป็น830แล้วกันเนาะ อันนี้คือชุดเลข3ตัวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางวันนี้นัทตี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ